ทำไมชมพูฟองมันเยอะจังวะ โอ้ยทำไมฟองมันเยอะจังวะ ไม่ลงไม่ล้างแล้ว
แม่ทำอะไรอ่ะ
พอดีว่าลุงกบเขามามัดผ้ากันเปื้อนให้แม่จ้ะ
แม่แก่ป่านนี้แล้วแม่ยังจะทำอะไรแบบนี้อีกเหรอแม่ไม่อายหรือไง
หนู หนูอย่าไปว่าแม่ของหนูเลยนะลูก
ใครลูกลุงนี่แม่พ่อเราก็เพิ่งตายไปไม่นานแม่จะหาผัวใหม่เลยเหรอ หน้าไม่อาย
ไม่เป็นไรนะคุณ
นี่แม่ นี่พาตาลุงคนนี้มาบ้านอีกแล้วเหรอ
แม่แค่ชวนเขามากินข้าวนะลูก
แม่หนูบอกกี่รอบแล้วฮะว่าหนูไม่ชอบ
คุณ ใจเย็นน่ะ แม่คุณมีคนดูแลก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
นี่ แม่ฉันดูแลเองได้ ไม่ต้องให้ใครมาดูแลหรอก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลุงกลับก่อนก็ได้จ้ะ
อย่าเพิ่งกลับเลยค่ะอยู่กินข้าวก่อนนะ
แม่
จะดีเหรอคุณ
คุณ นี่คุณ ใจเย็นๆน่ะ
นี่ คุณพูดอยู่ได้ว่าให้ใจเย็นคุณไม่เป็นฉันนะคุณไม่รู้หรอก
นี่คุณ คุณฟังผมนะ แม่คุณนะก็แก่แล้ว มีคนดูแลมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
แล้วจะมีลูกแบบฉันไว้ทำไม
งั้นเอางี้ เดี๋ยวผมพาคุณไปดูอะไรบางอย่าง ไป
ไม่
ไปเถอะนะ
เอามานี่เดี๋ยวผมล้างให้เองคุณน่ะยืนเป็นกำลังใจให้ผมก็พอแล้ว
เวอร์น่ะเอานี่เดี๋ยวฉันล้างเองนะ
อย่าดื้อสิให้ผมล้างให้เถอะนะ อุ๊ยสะบัดสิ อุ้ย คุณอย่าสะบัดแรงสิ
สะบัดดีๆเอานี่สะบัดผ้าไม่ใช่สะบัดเอว ปากสิ
คุณเห็นรอยยิ้มของแม่คุณแบบเนี้ย ล่าสุดตอนไหนหรอ
ก็ตั้งแต่พ่อฉันเสียไปอ่ะ ฉันก็ไม่เคยเห็นแม่ฉันยิ้มแบบนี้อีกเลย
แล้วคุณดูตอนนี้สิ
เดี๋ยวคุณตุ๊กตา คุณน้ำตาลในเลือดสูงไม่ใช่เหรอ น้ำอัดลมอ่ะดื่มไม่ได้
แต่ฉันอยากกินอะไรหวานๆนี่
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวอาการก็กำเริบหรอก
ลุงยังไม่กลับอีกเหรอ
มันเสียมารยาทนะลูก
ไม่เป็นไรคุณ งั้นลุงกลับเลยนะ
เดี๋ยว
โอ้ย
มีอะไรเหรอจ๊ะ
คราวหน้าถ้าจะมาอีก พาลูกลุงมาด้วยนะคะ
แล้วจะให้ลูกลุงมาทำไมเหรอจ๊ะ
ก็ ผู้ใหญ่เขาจะได้คุยกันไงคะ เรื่องเจ้าสาวเจ้าบ่าว แต่จะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ เตรียมสินสอดไว้ให้พอนะคะ เจ้าบ่าว
เย้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ